อันนี้น่ารักหน่อยอาจารย์กินข้าวหน้าร้อนกินกินข้าวไม่ค่อยได้เนาะเหมือนคนเพราะว่าวน้าร้อนต้องกินพวกยำไม่รู้เกี่ยวไหมหน้าหน้าหนาวต้องกินพวกแกงส้มอ่าไปดิมา แกงส้มร้อนนะทำให้อุ่นถ้าร้อนตกินพวกยำอะยำร้อนให้เย็นเหรอ <c oughs> เกี่ยวหมไม่น <c oughs> อ่มานั่งข้างๆแหละมานั่งข้างๆแล้วเว <c oughs> ลาเขาชอบใจยิ้มนะหมาตัวนี้เว <c oughs> ลาเขาคลครเขายุ่งก็ยุ่งด้วยวเขา Chào bà